วันนี้มีหมอนทองนะคะ
ชะนี
โลละ89
ค่ะ
บาทนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วเหลือแค่นี้
หมอนทอง89
ถูกแล้วก็มีชะนีไข่โลละ89ค่ะ
ชะนีไข่โลละ89
ถูกแล้วก็มีหมอนทองค่ะโลละ 120แล้วก็หมอนทองระยองค่ะโลละ140
ค่ะ ค่ะ ค่ะเจ๊ดาลงแต่ละวันนี่กี่ตันนะคะ
ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะประมาณ 8-9 ตันค่ะ
8-9 ตันเสาร์อาทิตย์นะคุณผู้ชม
ค่ะบางทีก็3 คันรถก็จะรวมของลังด้วยประมาณ3คันรถค่ะพี่เอาลูกเล็กลูกใหญ่
เอาลูกไม่ใหญ่มากแต่
ลองกดหน่อย
ได้เนาะ อ่า
กี่ลูกดี
นะคุณผู้ชม
มาที่ร้านเจ๊จะได้แบบนี้เลยนะครับ
โห ลูกเล็กมาก เม็ดลีบเลยค่ะ
หน้าเอ้ยมึงวัน
ว้า วนี่ค่ะ
ออกบวชพวกมึงหยุดกันปะ หยุด กูหยุดกูไม่หยุด
หนูว่าเนื้อดีจริงๆค่ะ โอ้โห โอ้โห หืม โอ้เยี่ยม
คำแรกของปี
น้ำแรกของปี ค่ะ โคตรดีเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตั๊กจะมาชี้เป้านะคะร้านทุเรียนนะคะคุณผู้ชมกระแสแรงอีกแล้วนะคะ แล้วก็ถ้ามาที่นี่นะคะคืออยุธยาเนาะตั๊กบอกก่อนตั๊กอยู่อยุธยานะคะวันนี้ตั๊กมาหาร้านนี้เลยร้านเจ๊ดาผลไม้ซิ่ง นะคะอยากจะบอกว่า มาก่อนใครเลยนะคะ ทุเรียนอยากจะบอกว่าราคาถูกมากนะคะจากสวนเลย นี่ เห็นไหมแล้วเขามีหลากหลายเลยนะไม่ได้ว่ามีแค่ทุเรียนนะคุณผู้ชมหมอนทองระยองเลยนะถ้ามาเนี่ยคือต้องมาจับบัตรคิวก่อนนะจ๊ะนี่ มีมะยงชิดมีชมพู่ฝรั่ง สละนะคะเงาะมังคุดก็มาแล้วจ้ะคือมาก่อนนะคะ <laughs> มาก่อนใคร <laughs> คุณผู้ชมดูดิ แล้วไซส์แบบ ยังใหญ่อ่ะดูดิ มาก่อนใครเลยคุณผู้ชมที่อื่นไม่มีนะนี่ร้านเจ๊ดามีเด้อนะคะเงาะโลละ60มีเงาะด้วยค่ะ นี่นะคะ มาก่อนใคร มาก่อนใครนะ นะไปเดี๋ยวตักพาไปดูเนื้อทุเรียนกันดีกว่าทุกปีเลย นี่แล้วปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมอันนี้คือลูกค้ารอคิวนะคะ หมอนทองจากระยองนะคะนี่จะบอกว่าเนื้อโคตรดีนะคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้มีชะนีนะคะราคาโลละ89 บาท นี่นะคะ นี่ มีหลากหลายเลยนี่ จะเป็นไซส์นะคุณผู้ชมอันนู้นก็จะแบบลูกใหญ่หน่อย นี่เป็นไซส์นะคะอันนี้เป็นชะนีนะคะ ลูกแบบกำลังแบบพอกินเลยนะ
เนื้อไหนดีจ้าเข้ามาเลยใครไม่ได้เนื้อเข้ามาหาเจ๊เลยจ้า
เสียงดังเสียงดังมาแล้วค่ะเสียงดังมาแล้วค่ะนี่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 เจดาค่ะเราติดไมค์กันก่อน นี่ขออนุญาตค่ะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะเจดาสวัสดีกันก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่ เจดาแนะนำหน่อยมีอะไรบ้างคะแต่ละวัน
ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็มี
ค่ะ
อันนี้นิ่มค่ะเอากับน้องนุ่มในค่ะ วันนี้มีหมอนทองนะคะโลละ89
ชะนี ค่ะ
บาทนะคะเหลือไม่เยอะแล้วเหลือแค่นี้
หมอนทอง89
ถูก
โอ
แล้วก็มีชะนีไข่โลละ89ค่ะ
้ ชะนีไข่โลละ89
ถูกแล้วก็มีหมอนทองค่ะโลละ 120แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
หมอนทองระยองค่ะโลละ140
ค่ะ โอ้นี่ค่ะลูกใหญ่ค่ะนี่ไซส์ใหญ่ๆเลย นี่อันนี้คือเนื้อประมาณไหนคะเจดา
ลองกดเลยว่าชอบ
กรอบนอกนุ่มในเหรอ โอ้ยพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมกำลังแบบได้เนื้อดีเลยนี่นะคะเจดาแล้วเริ่มเปิดร้านกี่โมงนะคะ
ได้ปะ แกะ เริ่มเปิดร้านตั้งแต่9 โมงค่ะถึง5 โมงเย็น
ถึง5 โมงเย็นเหมือนเดิม
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
โอเค
ช่าง
นี่ นี่ค่ะสดๆนี่นะคะ เจดาลงแต่ละวันนี่กี่ตันนะคะ
ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะประมาณ 8-9 ตันค่ะ
8-9 ตันเสาร์อาทิตย์นะคุณผู้ชม
ค่ะบางทีก็3 คันรถก็จะรวมของลังด้วยประมาณ3คันรถค่ะ
โอ
แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ก็2คันเหมือนกันแต่ว่าจะลดน้ำหนักลงมาหรือประมาณคันละ 2ตันเอ้ย2ตัน2ตัน 5 3ตัน
้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชม
แต่เสาร์อาทิตย์คือขายดีมากค่ะ
ค่ะเสาร์อาทิตย์ขายดีมากนะคะคิวแน่นนะตักจะบอก
เข้ามาด้านนี้เลยค่ะหมอนทองระยองจันทบุรีค่ะ
นี่ เจดาคะแล้วด้านนู้นอะไรคุยยังไงอะตั้งเป็นโซนๆอย่างนู้นก็คืออะไรอะคะเป็นเกรด
หมอนทองระยอง
หมอนทองระยองอันนู้นเท่าไหร่นะคะ
ไปดูได้เลยนะดี140 บาท
140 บาท
ที่ของมันเลยนะที่จันทบุรีเอ้ยที่ระยองเองเลยนะขายโล108แล้ว
จ้ะ อันนี้จากสวนโดยตรงเลย
จากสวนเลยไปดูได้เลยเนื้อดีมากขอดูเนื้อระยองหน่อยลูก
ค่ะ
กรีดระยองให้เขาดูหน่อย
อันนี้อะไร
เล็กหรือใหญ่
หมอนระยอง เท่าไหร่
อันนี้แซ่บ อุ้ยอันนี้เนื้อดี
140 อันนี้คือนี่ตรงนี้
เชื่อเจดาดิ
ใช่ไหมโอเค จะเหลืองกว่าจัน ว้าว มันแน่นมากค่ะคุณผู้ชม อยากจะให้มายืนตรงนี้นะคะกลิ่นคือมาแล้วค่ะ <laughs> มาแล้วค่ะภูแรกของเรานะคะสีเหลืองทองค่ะ
หน้าเอ้ยมึงวันออกบวชพวกมึงหยุดกันปะ
ว้า วนี่ค่ะ
หยุด กูหยุดกูไม่หยุด
หนูว่าเนื้อดีจริงๆค่ะ
กูไม่หยุด เราเข้าตั้งแต่23 มีนา
โอ้
ได้ ลูกเล็กลูก
อันนี้เป็นชะนีไข่นะคะ
ขอนั่งนะพี่นะ
โลละ89นะคะ
นี่มา
นี้เนื้อคือแบบ สีเหลืองเลย
เลิศ
แล้วหลากหลายขนาดนะนี่ค่ะ
เอาปะ
ว้าว
เจ๊เองนะ
นี่ค่ะชอบเนื้อไหนคือบอกพ่อค้ากันได้เลย
อันนี้ได้ปะ แข็ง มาเลย
ชะนีก็เนื้อดีเด้อ
อันนี้ก็ได้ โอ้เลิศ
เอาชะนีแค่ลูกหนึ่ง ดาจูเอาแบบว่า
อ๋อจู ลูกเล็กลูกใหญ่
เอาไม่ใหญ่มากเพราะจูเอาวันนั้นเป็นลูก
ได้
จูจับได้ปะ
เหลืองเลยค่ะ
ดามันแข็งอ่ะ เราจับให้จูหน่อย
หนูว่าได้ รับประกันเลยอันเนี้ยอันนี้ลูกเดียว คนตามมาเหรอ
76นะครับ เดี๋ยวรอเรียกสักครู่นะครับ
พี่ลูกเล็กลูกใหญ่120ลูกเล็กลูกใหญ่ จัดได้เลย
โอ้โหจับได้นะคะลูกค้า
มาเลยจ้า
จับได้ค่ะ
กี่ลูกดี เอาอีกสักลูกป่ะ
น่า
เพราะลูกมันเล็ก
อีกสักลูกน่าจะเหมาะ <laughs> ลูกเดียวไม่พอนะคะ
อีกลูก ไม่งามไม่งาม เขาไม่ใช่เล็บจับกันด้วยนะ
เอาแข็งกว่านี้
อันนี้หนูว่ากำลังดี อ่ะ อันนี้ได้กินห่าม พอปะ ไอซีไปช่วยเขายกดิ
ไม่อ่ะ อันนี้มันแข็งไปหน่อยป่ะ เอาให้เล่นกว่านี้
นิ่มเหรออ๋อ มันมีนิ่มกว่านี้ปะ
1.6 ค่ะ 2.3 ค่ะ คูณได้120 468
นี่ค่ะของเราค่ะดูดิโอ้โห
อันนี้ เน้น
เน้นๆค่ะ โล6คุณผู้ชมโคตรจุกอ่ะ คุ้มมากๆค่ะ นี่นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม
มาที่ร้านเจ๊จะได้แบบนี้เลยนะครับ
อืม โห เม็ดเล็กมาก เม็ดลีบเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ
เม็ดแก่มาก
ใหญ่มากค่ะเต็มที่แล้วค่ะว้าวนี่เลยนะคะ
พี่คะรับตังทอนด้วยนะจ๊ะ
ที่นี่เหรอ
พี่79รับของตรงนี้เลยจ้า
ที่ร้านเขาจะกรีดให้นะคะแล้วก็ไปแกะตามที่บ้านค่ะ
มาหนูเลยกินอันไหนพี่ คะ จัดไปวันนี้กี่ลูก ใหญ่ได้เล็กได้
เจ๊ดามีถึงเดือนไหนอ่ะ
ประมาณกันยา
กันยาเลยนะโอ้ยาวๆเลยคุณผู้ชม
ปีนี้อยู่ยาวๆเลยค่ะ
ค่ะ ยาวๆเลยนะคะ
เอาลูกเล็กลูกใหญ่
เอาลูกไม่ใหญ่มากแต่
ลองกดหน่อย
ได้เนาะ
อีกลูกดิขออีกลูกดิเล็กๆอีกสักลูก
แต่คิวไม่ได้เลยอ่ะ เอาลูกเดียวอยู่กันสองคนไอ้สามคน
เอาได้อันนี้ได้เนี่ย
ไหนอ่ะ
เอาไปอีกสักลูก
โหแต่ว่า
แกะใส่กล่องไว้ซุปเปอร์แวร์
เอางั้นไง
เออได้ไป จบ
บัตรคิวไม่ได้
อันนั้นโลละ80อ๋ออันนี้หมอนโลละ80นะ70ก็ขายไปเลย
โอ้ 80 ค่ะ
หมอนสวยนะโล 70 บาท ทรงสวยเนื้อดีเนื้อก็ดีแหละ
อันนี้ใช่นี่ค่ะ
เลือกเลยนั่นแหละโลละ70พี่นะห้าม
ดีแต่สีมันไม่ค่อยจับมันเป็นไม้สด
มาค่ะคุณผู้ชมได้แล้วดูดิตั้งอยากจะบอกว่าเนี่ย600ฟังไม่ผิดเป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะคะนี่ของเจ๊ดาผลไม้ซิ่งค่ะที่อยุธยานะคุณผู้ชมตั้งอยากจะบอกว่ามาแบบมาก่อนใครนะคะแล้วก็ถูกด้วยสดๆจากสวนนะคะนี่ อันนี้เนื้อประมาณโล6ขีดนะคะเนี่ยค่ะโคตรคุ้มอ่ะ เนื้อนะคะเนื้อโล6ขีด เฉพาะเนื้อนะคะ
2 โล 2 โล
เนื้อเกือบ2โลเนาะประมาณเกือบ2โลนะคุณผู้ชมดูดินี่ โอ้โหความปังนะคะแก่จัดค่ะนี่ค่ะ นะคะจากสวนเลยนะอันนี้ภูใหญ่เลยนี่แล้วก็นี่อีกภูนึง โอ้โห โอ้โห
เม็ดแทบไม่มีเลย
เม็ดลีบมากแก่จัดมากค่ะเม็ดแทบไม่มีเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ ว้าว นะเรามาชิมกันค่ะ โอ้เยี่ยม
คำแรกของปี
น้ำแรกของปี เจ๊ดาผลไม้ซิ่งคุณผู้ชม โคตรโคตรดีอ่ะ
เจ้าแรกของอยุธยานะครับ
มาแล้วอ่ะนี่ ดู คุณผู้ชม โอ้ที่ร้านนะจะบอกว่า เนื้อดีขนาดนี้แล้วราคาแค่นี้ ก็คุ้มเลย แล้วก็หวานฉ่ำแบบหวานกำลังดีอ่ะเนี่ย หวานมันมากอร่อยมาก ผมจะบอกว่ามาหาเจ๊ดาคือไม่ผิดหวัง เนาะ ดีมาก อ่ะนี่นะคะ มา ผูที่2ค่ะ โคตรดีเลย อร่อยละมุนมากค่ะคุณผู้ชมผมจะบอกเลย ใครอยากกินทุเรียนนะตอนนี้เจ๊ดาผลไม้ซิ่งเขามีแล้วนะเดี๋ยวตักทิ้งพิกัดไปที่ใต้คลิปเลย แล้วก็ ส่วนใครที่แบบ เวลาราคาเนี่ยคือแบบแต่ละวันนะจะไม่เหมือนกันนะก็เข้าไปดูได้ที่เพจเจ๊ดาผลไม้ซิ่งเลยนะเดี๋ยวตักขึ้นเพจไว้ใต้คลิปเนาะ ก็คุณผู้ชมสำหรับ EP นี้นะ ลูกแรกของปีอร่อยมากผมจะบอกนะแล้วก็ เจ๊ดาเนี่ยเขาเปิดร้านประมาณ6 โมงเช้านี้เขาเริ่มเปิดแล้วนะแล้วก็ไม่มีวันหยุดด้วยนะคะถึงประมาณ5 โมงเย็นเลยนะใครเลิกงานมา4 โมงเย็นก็ยังทันอยู่นะคะ5 โมงเย็นนะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเรา ก็เดี๋ยวตาขอจบคลิปเป็นเท่านี้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจ๊ดาผลไม้ซิ่งค่ะอร่อยมาก